พวกนายจงฟังซะในรอบพันปีนี้พวกเรากำลังหาตัวแทนจากโลกเพื่อมาเรียนที่นี่อยู่คารุณาใช้บททดสอบให้ดีเพื่อดูว่าสารภาพของเขานั้นดีหรือไม่คดๆนะแต่ฉันว่าคงเป็นเหมือนเดิมปากดีเหมือนเดิมย่อยิ่นเหมือนเดิมเหอเอ๋ยอยากรู้จังเลยว่าเขาจะเป็นคนชอบกินของหวานเปล่าอะ่ะรู้ไหมมันเสียมารยาทเลยนะในการขัดคนพูดอะ่ะแต่ผมว่าอาจจะแตกต่างจากอันแต่ก่อนนะว่าไงนะครับคุณยูเนัทนี้บอว่าง เพิ่งคิดเองเออเองแบบนั้นสีวีนะัสบางทีอาจจะแตกต่างจากพี่ก่อนๆที่เคยมีมาก็ได้นะแต่ฉันก็ขอยืนยันสักก่อนว่าคนที่มานั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนยีน่อหญิงย้อโสมเหมือนเดิมและห่งตัวเองเหมือนเดิมคิดว่าตัวเองเฉลีะ่ะถ้าเขาเล่นเฮล็อกเป็นฉันจะชวนเขามาเข้าวงแน่นเองก็อยากชวนเขาเล่นก,กีฬาเหมือนกันเ <c oughs> หรอฮะแล้วนายดามัดถ้าเจอเด็กใหม่จะทำยังไง

นี้เธอพวก